OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผม ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ เกมอัปเดตมาแล้วนะครับผมนะ eFootball X กัปตันซึบาสะโห ของจริงนะครับผม แจกนักเตะเพียบนะ แจกนักเตะเพียบเลยนะฮะ คูโบะ เมสซี่ ปัญหาคือแหมการ์ดมันดูแบบ อื้อหือ ย้อนยุคหน่อยนะนะแต่หน้าเมสซี่อยู่นะ แต่การ์ดไม่ใช่นะครับผม เอา เอา ออกแนวแบบการ์ดจะเป็นแบบซึบาสะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะไม่มีการฟิวชั่น แต่ตัวนักเตะจะเป็นเมสซี่ คูโบะก็เหมือนกัน แต่พวกนี้เวลตัน เก้าสิบห้า ไม่ได้สูงมากนะ เวลตันไม่ได้สูงนะครับผม โอเค เดี๋ยวค่อยอัพค่าพลังเล่นกันดีกว่า ไอ้พวกนี้ของฟรี ของฟรี ของฟรี นะฮะ โอเค รับเรียบร้อย รับหมดเลยแล้วกัน แล้วก็ แล้วก็เปิดอะไรนะ ฟีเจอร์ฟรีหนึ่งครั้งเหรอ ฟีเจอร์ม่วงเหรอ นะ อย่า อย่าเพิ่งหลุดนะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมหาไม่เจอคือตอเรสไม่เจอ เอ้ย ไม่เจออาซา ไม่ใช่ตอเรสดิ เอเดนอาซาไม่เจอ นะ เอเดนอาซาไม่เจอ ไปอยู่ตรงไหนยังไม่มาเหรอ นะ detail ไมอามี่ก็ทุกอย่างก็เป็นเมสซี่ แต่ แต่โปรไฟล์ไม่ใช่เมสซี่ แค่นั้นเองนะครับผม แค่นั้นเอง แล้วก็มีจุดรายละเอียดบอกพวกสไตล์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ค่อนข้างโอเคนะ เห็นไหมนะครับผม มีหมดทุกอย่าง ละเอียดขึ้นนะครับผม นะ มีละเอียดขึ้น ฉาก ฉาก daily game ก็มีแบบใหม่นะ เป็นซึบาสะเป็นคนยิง แต่ผมยิงไปแล้วแหละนะ พวกแพ็คนักเตะอย่างเงี้ย ร้านค้า จี พี อย่างเงี้ย แต่ จี พี ผมว่ามันแพงไปว่ะ นะครับผม โคตรแพงอ่ะดูดิ อี พี หนึ่งหมื่นหนึ่งอันตั้งสามหมื่นห้า ถ้าเราไปซื้อ เอ้ย ก็ไม่แพงนะ ถ้าสามหมื่นห้า ถ้าเราไปซื้อนักเตะ ไปซื้อนักเตะตัวละ ตัวละเก้าหมื่น ตัวละแสนได้ อืม ก็ไม่แพงนะ แต่อันนี้มันซื้อได้แค่หนึ่งครั้ง ก็ไม่แพงนะ ห้าร้อย ห้าหมื่นไม่แพง แต่ได้สิบครั้ง ไม่แพงแต่ได้สิบครั้ง อื้อหือ มันจำกัดว่ะ มันค่อนข้างจำกัดนะ นะ โอ้โห แรนดอม สามอัน อันละสามแสน ป๊าด ล้านหนึ่ง โคตรแพง นะ แต่อันนี้ถูกอยู่นะ เนี่ย เนี่ยถูกอยู่นะ นะ มันกดซื้อทีเดียวได้ป่าวะเนี่ย ทีละอันว่ะ ไว้ก่อนแล้วกัน นะ ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้มี มีเลมพาร์ดมาเป็นโค้ด นะแต่ไม่ใช่โค้ดคู่นะ ไม่ใช่บูทคู่บูทเดี่ยว ก็ยังไม่ซื้อ นะฮะ โดยรวมก็เหมือนเดิม หลายๆอย่างเหมือนเดิมนะครับผม แต่ที่คาดคาดหวังก็คือเอเดนอาซา หายไปไหน แล้วก็มีแพ็ก epic เยอรมันมาสองอัน นะถามว่าการ์ดเหมือนกันไหม โอ้โหอาจอาจจะเหมือนกันว่ะ อาจจะเหมือนกันว่ะ น่าจะไม่ต่างกันต่างกันแค่โปรไฟล์หรือเปล่า ก็เลยค่อยไปดูกันอีกที อู้ฟีเจอร์เขียว ฟีเจอร์ม่วง นะครับผม ฟีเจอร์ม่วงเปิดฟรีนะครับผมคนละหนึ่งครั้ง ฟีเจอร์ม่วง แม็กลิสเตอร์ มากันเยสโอ้โห ตัวบูทเจียมๆทั้งนั้นเลยว่ะ นอยเออร์ เฮ้ยฟีเจอร์ม่วงรอบนี้เจียมอยู่นะ นะ รอบนี้เจียมอยู่นะ ฟีเจอร์เขียวซาร่าว่ะ ซาร่าว่ะ นะ มูฮัมเหม็ดซาร่า อามัด นะครับผม อามัดก็มาว่ะ ของแมนยูอ่ะนะ ฟอร์มดีอยู่นะ อามัด นะฮะ กันละเอ่อ คูคูเรย่าไม่ใช่กันลาเกอร์ คูคูเรย่า นะครับผม อืม ก็เป็นสองแพ็คที่น่าเปิดเหมือนกันนะ ฟีเจอร์เขียว ฟีเจอร์ม่วง นะฮะ โอเค อันนี้ยังอยู่เลมพาร์ด นี่น่าจะเป็นอีเวนต์ นะ อันนี้อีเวนต์นะครับผม อีเวนต์แจกอะไร แจก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็พวก สะสมจิ๊กซอว์นะ จิ๊กซอว์ก็จะได้ ได้พวกอะไรสักอย่างอ่ะ แต่มันก็เหมือนเป็นแบบ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย นะ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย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  นะครับผม อืม ที่เอาไว้ใส่ตรงตรงชื่ออะโลโก้อะไรเงี้ย นะฮะ อืม โอเค ประมาณนี้แต่อาซาไม่เห็นนะ ผมหาทั่วเลยอาซาไม่เจอ หาทุกมุมและทุกซอกแล้ว นะฮะ โอเค เม็ดพาส ลดราคาว่ะ ลดราคาว่ะ เลรอยซาเน่เก้าหก สองร้อยสิบทองไอ้คุ้มไหม สองร้อยสิบทอง คุ้มไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ะ คุ้มไหม คุ้มไหม น่าจะคุ้ม ถ้า ถ้าคนเล่นเยอะๆนะ น่าจะคุ้มแล้วเนี่ย เอาจริง โอเค หมดหรือยัง นะ ไปไปมาก็ อุตส่าห์รออาซาเนี่ย อาซาไม่มา นะครับผม โอเค นะ epic เยอรมัน ตัวนี้ ฟิตกับกับตันซูบาสะตัวนี้ตัวธรรมดา epic การ์ดแบบไหนสวยกว่า แบบไหนสวยกว่า อยู่ที่คนชอบว่ะ นะ อยู่ที่คนชอบ ถามว่าต่างกันไหม ต้องไปดูอีกที ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ อันนี้ epic เจลีก ฟีเจอร์ม่วง ฟีเจอร์เขียว นะฮะ แล้วก็ตัวที่ใช้ดาวในการแลกมาแล้ว ชุดนี้ Jack Grealish ว่า เก้าห้า Jack Grealish เก้าห้า นะฮะ อืม เก้าห้าเหรอ จัดเลยไหม Jack Grealish นะ มูดริกก็มาว่ะ มูดริกก็มาว่ะ เจียมไหมไม่รู้เหมือนกัน มูดริก Jack Grealish สร้างสรรค์เกมเหรอ อืม อืม เอาไหม น่าโดนอยู่นะ Jack Grealish ของซิตี้ แต่ overall ไม่ไม่ค่อยสูงเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนโอ้โหร้อยเก้าเก้าร้อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ นะเก้าแปดก็มีเก้าเจ็ดก็มีบางอาทิตย์ บางเดือน นะฮะ เอา Jack Grealish ไปก่อนแล้วกันนะฮะ หรือว่าจับเมสซี่เล่นก่อน เอากริลิตก่อนแล้วกันแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลัง Jack Grealish ไปห้าดาวนะฮะ ห้าดาวห้าดาว โอเค สวยๆเจมยูการ์ดค่อนข้างสวยอยู่นะ นะ การ์ดสวยอยู่นะ Jack Grealish นะในชุดนี้ อืม เตรียมไป นะฮะ เดี๋ยวเช็คก่อน nominating ไอ้พวกนี้มันจะหมดกี่วัน อู้อยู่ตั้งสามสิบสี่วันเลยว่ะ วันที่เก้าเดือนหนึ่งโอ้โห ยาวๆอะ เก้าเดือนหนึ่งผมว่าปีใหม่ อืม ไม่รู้เหมือนกันปะ หยุดไหม อาจจะมีการหยุดอัปเดตสักหนึ่งอาทิตย์นะผมว่า นะเก้าเดือนหนึ่ง เก้าเดือนหนึ่ง อู้ผมต้องเลขหมดเลยปะเนี่ย โอ้โห สามดาวสอง สี่ดาวสอง นะฮะ โอเค ค่อยว่ากัน นะ อัพค่าพลัง Jack Grealish กันนะครับผม ถามว่ามีสูตรไหม ยังไม่มีฮะ ยังไม่มีสูตร ก็ auto ไปดิ auto ไปสิครับ Jack Grealish นะฮะ อัพค่าพลัง ก็น่าจะเป็นตัวของฟรีที่ น่าเล่นที่สุดแล้ว นะ เมสซี่ผมว่ามันเบื่อแล้วอะ ผมเบื่อเมสซี่แล้วอะแจกเมสซี่ค่อนข้างเยอะ นะครับผม แจกเยอะมาก นะครับผม จนแบบ เบื่อจริงๆนะ มันเยอะเกินไปอะนะ โอเค มาเล่น Jack Grealish บ้างดีกว่า Jack Grealish auto แล้วกัน เก้าห้า อุ้ยเลี้ยงบอล อุ้ยครองบอลดีนะ ครองบอลดีไม่รวม boost นะเนี่ย ครองบอลดี ความเร็วใช้ได้อยู่นะ นะ balance พวกครองบอลอ่ะค่อนข้างจะดีเลยนะครับผม อืม เศษหนึ่งเหรอ เศษหนึ่งเหรอ ค่อยว่ากัน มันเปลี่ยนได้อยู่แล้ว มันเปลี่ยนได้อยู่แล้ว นะ เอาเก้าเก้าว่ะ เก้าเก้าว่ะ นะ ถ้าแป๊บออกจะเก้าเก้าไหม ถ้าแป๊บนี้ออก อ่าโอเค เก้าเก้าเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะ boost ขึ้นสี่สำหรับ Jack Grealish เวอร์ชันนี้ นะฮะเก้าเก้าได้เหมือนกัน รู้สึกว่ากดเกมมันจะ delay นิดหนึ่งว่ะ นะตัวสร้างสรรค์เกม นะอู้แต่ครองบอลค่อนข้างดีนะ ครองบอลค่อนข้างดี นะเกมรุกครองบอลจ่ายบอลได้จบสกอร์พอได้ นะ speed ได้ speed ต้นดีนะครับผม balance stamina โอเคอยู่นะ ของฟรี double touch ปั่นโค้ง dribbling shot นะครับผม อืม โอเคอยู่นะ นะ เปิดบอล ได้บอลจังหวะเดียวแต่ไม่มีเปิดริมเส้นนะ นะ ไม่มีเทบอลทะลุช่องแต่มีไซก้อย ปาดเข้าในได้ เพิ่ม skill ได้ โอเค Jack Grealish นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลัง Jack Grealish นะครับผม จริงๆรอรออาซานะเนี่ย กะจะมาจัดอาซาโดยเฉพาะ ไม่มายังไม่มายังไม่เห็นในนี้เลยนะ แต่ในหน้าหน้า Facebook ของ eFootball เนี่ยแหมมาก่อนเพื่อนเลยนะครับผม หาไม่เจอ หรือหาไม่เจอจริงๆนะมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ มันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ ก็มันยังไม่มานะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.